เที่ยวบินกักตัวฟรีจากนอร์เวย์กลับไทยเดือนเมษายนถึงมิถุนายน 3 เดือนรวด โดย Qatar Airways มาทีเดียว 3 เดือนเลยนะครับนี่นะเดือนเมษายนถึงมิถุนายน 64 นะ จากออสโล กลับไทยด้วยแบบกักตัวฟรีเฉพาะคนไทยเท่านั้นนะครับไม่เกี่ยวกับคนต่างชาติ แล้วก็โดย Qatar Airways เราจะได้โควต้าเนี่ย state quarantine กักตัวฟรีจำนวน 20 คนต่อเที่ยวบิน ก็คือเดือนนึงเนี่ยเขาจะมีอยู่ 3 เที่ยวบินนะ ก็เดี๋ยวเอาวันที่ก่อนแล้วกันก็คือเนี่ยเขามารวดเลยนะก็คือใครสนใจอันไหนก็เนี่ยลิงก์แบบฟอร์มของแต่ละวันเนี่ยก็ไปจิ้มแล้วก็กรอกเฉพาะวันที่เราจะกลับนะเดือนเมษายนก็จะมี 2 เมษายน มี 16 เมษายนแล้วก็ 30 เมษายนคือต้นเดือนกลางเดือนปลายเดือนเลย แล้วก็เดือนพฤษภาคมก็จะมี 7 พฤษภา 21 พฤษภา 28 พฤษภาคมโอ้อันนี้ไม่ต้นกลางปลาย <laughs> ตอนปลายเดือนติดกัน 2 อาทิตย์เลย แล้วก็มิถุนายนก็จะมี 11 มิถุนายน 18 มิถุนายนแล้วก็ 25 มิถุนายน ก็สรุปว่าเมษาก็มี 2 16 30 พฤษภามี 7 21 28 แล้วก็มิถุนายนมี 11 18 25 วิธีการก็คือว่า เราจะต้องไปซื้อตั๋วเครื่องบินของ Qatar Airways ก่อน ที่เว็บไซต์แล้วหลังจากนั้นจึงค่อยมาลงทะเบียนเพราะว่าเราจะต้องใช้พวกรหัสการจองของบนตั๋วเครื่องบินเนี่ยเอามาใช้ในการจองด้วย แล้วก็พอได้ตั๋วเครื่องบินมาแล้วเนี่ยเราก็เนี่ยมาดูวันเราจะกลับวันไหนอ่ะอ๋อจริงๆเรารู้วันกลับอยู่แล้วก็คือเอาลิงก์ที่มันตรงกับวันกลับของเราอ่ะแล้วก็จิ้มไปปุ๊บเสร็จแล้วก็ลงทะเบียน แล้วก็อาจจะต้องรีบนิดนึงเพราะว่าได้แค่เที่ยวบินละ20คนเท่านั้นนะครับระบบจะปิดรับลงทะเบียนโดยอัตโนมัติหากมีผู้ลงทะเบียนเต็มโควต้าแล้ว ก็หมายความว่าแต่ละฟอร์มพอครบ20แล้วปุ๊บเขาก็คือปิดเลยบอกว่าลงไม่ได้แล้วฉะนั้นก็ก่อนซื้อ ก็มาจิ้มดูก่อนอ๋อโอเคยังได้อยู่นะแล้วค่อยซื้อนะครับเดี๋ยวเพิ่งก็คือให้ดูก่อนว่ามันเต็มหรือยัง แต่จริงๆแล้วมันเลื่อนวันได้นะในเว็บไซต์สายการบินถ้าเราซื้อแล้วปรากฏว่าวันที่เราจะกลับมันเต็มก็เลื่อนไป วงเล็บถ้าวีซ่ายังไม่หมดนะ ก็คือตรงนี้เขาบอกว่าผู้ที่ลงทะเบียนในระบบได้จะต้องมีเป็นผู้ที่มีบัตรโดยสารของเที่ยวบินข้างต้นอยู่แล้วก็คือต้องไปซื้อตั๋วมาก่อนโดยท่านจะต้องกรอกข้อมูลส่วนตัวและรายละเอียดเกี่ยวกับบัตรโดยสารของท่านให้ถูกต้องเมื่อท่านลงทะเบียนสำเร็จจะได้รับ เอกสารยืนยันสิทธิ์กักตัวใน state quarantine ทันทีทางอีเมลที่ท่านใช้ในการลงทะเบียนไม่ต้องขอ ก็กรอกเสร็จปุ๊บจะได้ใบยืนยันกักตัวฟรีทันทีเลย ถ้าเกิดไม่ได้รับอีเมลก็ติดต่อนี่เลย covid19@thaiembassy.no อย่าโทรศัพท์นะ <laughs> หรืออย่า inbox ของ Facebook นะ ไม่เกี่ยวนะ ให้ทางอีเมลเท่านั้น อันนี้เรามาดูในฟอร์มกันนิดนึง อย่างอันนี้เขาก็บอกเหลือประมาณ 20 สิทธิ์ใช่ไหมก็ไม่ได้อัปเดต real time นะก็เป็นข้อมูลเขาจะบอกวันมาแล้วก็ให้กรอกอะไรบ้างอ่ะ ก็คือ เนี่ยหมายเลขเที่ยวบินที่ท่านจะออกเดินทาง อย่างเช่น QR 176 คือเป็นหมายเลขจากออสโลไปโดฮาที่กาตาร์นะ เพราะต้องไปต่อเครื่องที่โดฮา แล้วก็หมายเลขเที่ยวบินจากโดฮากรุงเทพนะ ก็ตามตั๋วเครื่องบินของเรา แล้วก็วันออกเดินทาง นะ ก็ต้องเป็น 2 เมษายนสิใช่ไหมเพราะเราเลือกฟอร์มของ 2 เมษายน ถึงประเทศอะไรนี่มันเกี่ยวอะไรกับ 26 มีนาเนี่ย มั่วแล้วนี่ฟอร์มของ 2 เมษายนนะมา 26 มีนาคืออะไร เรามาดูความตลกนิดนึง อันนี้ฟอร์ม 16 เมษายนนะครับ ไฮไลท์ไว้ แล้วพอเลื่อนไปข้างล่างปุ๊บ 26 มีนาโผล่มาจากไหน ลืมแก้สิ <laughs> โอเค แล้วก็เนี่ยที่เราจะต้องใส่คือ booking reference ซึ่งเราจะต้องดูเนี่ยจากด้านบนขวาบนของ e-ticket ของตั๋วเครื่องบินที่เราซื้อมา มันจะส่งมาทางอีเมลใช่ไหมแล้วเราก็ กดดูปุ๊บก็คือเนี่ย booking reference หรือว่า ticket number ก็ได้ อ๋อทั้งใส่ทั้งคู่เลยนะ booking reference ส่วนใหญ่จะเป็นรหัส 6 ตัว อาจจะเป็นตัวอักษรผสมตัวเลข 6 ตัว แล้วก็ ticket number ส่วนใหญ่จะเป็นตัวเลข สรุปใหม่นะ จะใช้หรือไม่ใช้ก็แล้วแต่ ก็คือในฟอร์มนี้เราจะต้องใส่ booking reference ส่วนใหญ่จะเป็นรหัส 6 ตัว ตัวอักษรผสมตัวเลขมากรอกตรงนี้ แล้วก็ ticket number ส่วนใหญ่จะเป็นตัวเลข ก็คือต้องกรอกข้างล่างด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นจะต้องซื้อตั๋วเครื่องบินมาก่อน แล้วค่อยมาลงทะเบียนในแบบฟอร์มนี้ แล้วก็ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาตินะ แต่คลิปนี้เป็นกักตัวฟรี ฉะนั้นเฉพาะคนไทยเท่านั้น จะเข้าประเทศไทยช่วงโควิดนี้จะต้องขอใบอนุญาตเข้าประเทศก็คือ COE นะครับเอามีคลิปนี้รีวิวแบบละเอียดวิธีขอ COE ใบอนุญาตเข้าไทย เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น2 step step แรกก็คืออัปโหลดหน้าพาสปอร์ตของเรา แล้วก็ข้อมูลตามพาสปอร์ต ที่อยู่ต่างประเทศที่อยู่ไทย แล้วก็บุคคลอ้างอิง หลังจากนั้นจะได้รหัส 6 ตัวมา แล้วก็รอประมาณ 1-3 วัน ก็จะต้องอัปโหลดตั๋วเครื่องบินของ Qatar Airways ที่เราซื้อมา แล้วก็ใบเอกสารยืนยันสิทธิ์กักตัวใน SQ State Quarantine นะครับ ที่กักตัวฟรีนั่นแหละ อัปโหลดไปในช่องเดียวกันเลยนะ มันจะมีช่องอัปโหลดตั๋วเครื่องบินใช่ไหมก็ทั้ง2ใบเนี่ยใส่ไปในช่องเดียวกันเลย แล้วก็จะรออีก 1-3 วันก็จะได้ตัว COE นี้มา แล้วก็ก่อนขึ้นเครื่องบินนะครับ ไม่เกิน 72 ชั่วโมงก่อนเครื่องออกเนี่ย เราจะต้องคนไทยนะครับที่กักตัวฟรีก็จะต้องกรอกแบบฟอร์มต8นะครับ เรามีแบบฟอร์มให้โหลดอยู่ในลิงก์นี้นะครับ gonoguide.com/ticket แล้วก็จะต้องตรวจ fit to fly นะครับ ก็จะมีตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างคือใช้ฟอร์มไหนก็ได้ แต่ต้องมีคำว่า fit to fly อยู่ในฟอร์มด้วย ไม่งั้นเขาจะไม่ให้ขึ้นเครื่อง ก็จะเป็นตัวอย่างให้คลินิกดูนะครับ อยู่ในลิงก์นี้เหมือนกัน เดี๋ยวลงไว้ใต้วิดีโอ แล้วก็สุดท้ายเกี่ยวกับเที่ยวบินกักตัวฟรีของประเทศอื่นๆเราก็มีลงเอาไว้ในลิงก์เดียวกันนะ gonoguide.com/ticket นะประเทศอื่นๆก็คือเป็นคลิปที่ออฟรวบรวมทำมาเนี่ยคือรวบรวมเอาไว้ในนี้แล้วนะครับมาดูกันได้เลยในหัวข้อนี้นะครับครับโอเคแล้วเกิดเพื่อนๆที่ขึ้นเที่ยวบินกักตัวฟรีจากนอร์เวย์หรือจากประเทศอื่นนะครับอยากแชร์ประสบการณ์นะครับจองยากไหมแล้วขั้นตอนยังไงอะไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ